สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนิดนึงเพราะว่า ไปกลับไปทดลองของจริงมา แล้วก็ได้เคล็ดลับมาปรับแก้นิดเดียวนิดเดียวเลยคือ จากรอบที่แล้วอ่ะเราทำบาร์อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นวงล้อ อะไรก็ได้คือสมมุติไงว่าเป็นหน้าสัมผัสอ่ะ แล้ว ไอตัวกระแสที่ไหล ผ่านล้อไปเนี่ยมันจะ เป็น balance จากอยู่ในเนี้ยแล้วก็แยกออกไปอย่างเงี้ยอันเนี้ย มันใช้ได้นะแต่ว่า มันยังไม่สมบูรณ์ผมกาก่อน มันมีที่สมบูรณ์กว่านี้ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะครับทำได้แต่ มันจะทำให้เราต้องออกแบบวงจรที่ค่อนข้างซับซ้อน คือก็อย่างที่ผมบอก ผมจะสร้างในอุดมคติที่มันต้องทำให้ง่ายด้วยแล้วก็ คือได้ประสิทธิผลสูงสุด คือยังไงเลยเอาง่ายๆว่า สร้างโดยที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วสร้างง่ายที่สุดประหยัดต้นทุนที่สุดคือสุดแม่งทุกอย่างประมาณนั้นนะครับ คืออย่างนี้ผมไปเจอว่า ไอ้ balance เซลล์ balance ที่ผมระบบ balance ที่ใช้เส้นร่วมอย่างนี้นะ คร่าวๆก่อน เดี๋ยวเผื่อใคร ผ่านมาแล้วก็จะ ไม่เข้าใจ กระแสที่ไหลสวนทางกันอย่างเงี้ยอันนี้สวนขึ้นอันนี้ลงใช่ไหมสวนกันแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ย คือนี้ มันคือวิธีการชาร์จถูกไหมดังนั้น ออกแบบ ที่ผมไป test ดูมันอย่างนี้ไอ้ตรงจุดร่วมเนี่ยสำคัญอย่างนี้ ถ้า เราเชื่อมจุดอันนึงก่อนแล้วอันเนี้ยมา สวิตช์ใส่ที่หลัง อันเนี้ย มันจะ arc กัน ยังไงก็จะ arc เพราะว่าอย่างนี้ต่อให้มันจะ balance จริงแต่ว่ากระแสที่มันวิ่งอ่ะมันก็จะวิ่งกระโดดตรงเนี้ยได้ อันนี้ที่ผมไป ทดสอบของจริงมา แต่ปรากฏว่าไปเจอ ถ้าในจุดร่วมของที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อันเนี้ยเป็นบาร์เลยก็ได้อะไรก็ได้ เสร็จแล้วอันเนี้ยเป็นสวิตช์ที่ทำหน้าที่มาแตะตรงเนี้ย มันจะไม่มีทาง arc เลยถ้าถูก limit คือในวงจรน่ะ limit กระแสไอ วงจร1วงจร2เนี่ยเท่ากัน ในจังหวะที่แตะปุ๊บเนี่ยวงจรทำงานกระแสวิ่งเท่ากันหมดตรงจุด arc เนี่ยขยายขยายขยาย คือบาร์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วสมมุติว่าเป็นแท่งสายอะ จุดที่สัมผัสอะสัมผัสกับตรงเนี้ย โทษ คือไม่ว่าจะสัมผัสโดนเล็กน้อยเท่าไหร่แค่ไหนก็ตาม อันเนี้ยจะไม่มี arc เลย จะไม่มีไฟกระโดดเลย คุณนึกออกไหม คืออันเนี้ยพอมันวิ่ง balance ใช่ไหม โวลต์มันก็จะหักล้างกันด้วย แอมป์มันก็จะหักล้างกันด้วย อันนี้ตามที่มันปรากฏนะผมสรุปให้ฟัง พอมันหักล้างกันเท่ากับว่าเวลาหน้าสัมผัสเนี่ยมันโดนปุ๊บเพื่อให้มันครบวงจรไฟมันวิ่งอย่างเงี้ย มันวิ่งสวนกันอย่างเงี้ย อย่าลืมว่าไอ้ที่มันวิ่งสวนกันอย่างเงี้ยไอ้ตัวกลางเนี่ย มันวิ่งเพียวๆอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ถูกไหม อันนี้สวนกันไปอย่างนี้ นึกออกไหมครับมันถึงจะสวนกันไง อันนี้ขึ้นไปสมมติอันนี้ขึ้นไปอันนี้ก็ลงมาในตัวนำใช่ไหมเสร็จแล้วมันมาผ่านจุดร่วมตรงเนี้ยอันเดียวกัน ทิศทางของกระแสที่มันวิ่งไป มันมาพร้อมกันไงพอมาพร้อมกันปุ๊บ เอฟเฟกที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆคือ แอม มันไม่เกิดเลย ตัวเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลย ดังนั้นสมมุติฐานเนี่ยผมทดลองจริงแล้วมันเป็นไปได้ว่า ไอ้เส้นร่วมเนี่ยเราจะล่อเป็น1,000 แอมป์เลยก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้มันวิ่ง balance เนี้ยแล้ว มาสัมผัสตรงนี้เป็นที่มาก็ออกแบบใหม่เลย เอาวงจรก่อนง่ายๆเลย มันต้องออกแบบให้ง่ายมาก เราก็ออกแบบเป็น วงจรที่จ่ายกระแสร่วม ผ่านออกมาแบบเนี้ย แล้วก็มาชาร์จแบตสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเป็นแบตเป็นวงจรชาร์จแบตรถแล้วกัน อันนี้เป็นแบตอันนี้เป็นแหล่งจ่าย แล้วก็ให้มันมีอย่างเงี้ย ร่วมอย่างเงี้ยตลอด สังเกตเห็นอะไรไหมครับ มันก็คือวงจรอนุกรมนั่นแหละ ต่อแบบอนุกรมแต่อย่าลืมว่ามันจะมีเส้นนี้ หลักการนี้มันก็คือหลักการที่ผมใช้สมัยก่อนก่อนที่จะเจอวิธีการ balance มันคือวิธีการย่อยกระแส ง่ายๆเลยถ้าใช้วงจรเนี้ย สมมุติว่า กระแสที่จะต้องส่งส่งผ่านอันนี้คือระยะส่งนะตรงเนี้ยตัดตอนเนี่ย อันนี้คือระยะส่งในสายปกติตอนที่เนี่ยคำนวณนะ สมมุติว่า1,000 แอมป์ ถ้าใช้วิธีเนี้ยมันจะมีสายเส้นที่โต จริงๆเนี่ย สมมุติว่าผมบังคับเลยนะ ให้มีทั้งเนี้ยมีเส้นทั้งนี้ทั้งหมดอะเท่าไหร่10เส้น10เส้น มันก็จะได้เท่าไหร่ มันก็จะวิ่งที่100แอมป์ 100 แอมป์บวกลบ บวกลบที่เราไม่สามารถ balance ได้ก็คือ ตรงนี้สองข้างริมนี้ มันก็จะเป็น100 แอมป์ สองเส้น สองเส้นสองเส้นแล้ว ที่เหลืออีก มันเท่าไหร่อ่ะ ก็เท่านั้นแหละประมาณเก้าเท่าไหร่ ประมาณ100เส้นใช่ไหมลบสองประมาณ98จริงๆไม่แน่ใจนะ98หรือ99แหละ นั่นแหละประมาณเนี้ย ก็คือไอเส้นที่เล็กๆเนี่ย อ๋อผมหาร10มันไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ลืมไป อันนี้คิดร้อยร้อย มันคือ10วงจร10เส้น10เส้นมันก็คือเท่าไหร่ อันเนี้ย10อัน เออ ต่อกัน10หน่วย อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีเส้นร่วมอย่างเงี้ย ออกไป10อัน อย่างเงี้ย เออ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ถึงยัง ห้าหก เอาให้ครบแล้วกันเจ็ดแปดเก้าสิบ สามเดี๋ยวคนว่าแต่มันไม่ครบไงสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ใช้กี่เส้น เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11บวกหนึ่ง n บวกหนึ่งก็คือ ใช้สองเส้นแล้วสองเส้นเนี่ยสองเส้นที่100แอมป์ ส่วนไอ้ที่เหลือคือเท่าไหร่11ลบสองเหลือเก้าเก้าเส้นที่เหลือเนี่ย เส้นเล็กมากก็ได้ก็คือ เล็กเล็กเท่าเส้นผมเลยก็ได้ แต่เล็กเท่าเส้นผม ตอนมันอยู่ balance กันเนี่ย มันจะทำหน้าที่นำกระแสที่100แอมป์ งงไหม ก็เพราะมัน balance ไงมีทั้งไฟบวก100แอมป์แล้วก็ลบ100แอมป์อย่างเงี้ยที่มันสวนกันอะ ตามทิศทางของกระแสมันหักล้างกันอยู่ในเส้นอย่างเงี้ย อยู่ในเส้นอย่างเงี้ย คือใช้คุณสมบัติที่ ค้นพบใหม่เนี่ยแหละ แล้วทำเอามาใช้ประโยชน์หมายความว่า ไอ้อีกเก้าเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นนิดเดียว ส่วนเส้นใหญ่จริงๆก็คือเส้นอันนี้อันนี้แค่สมมุตินะว่าเป็น10วงจร แล้ว10วงจรนี่ก็คืออะไร ไอ้พวกนี้คือ ไม่ใช่เอาแบบตรงๆนะครับ ก็คือวงจรควบคุมกระแส คือวงจรชาร์จนั่นแหละ ทีนี้พอมันหน่วยอย่างเงี้ยย่อยได้อะทีนี้ผมไม่เอา10แล้ว ผมเอา100พอมัน100กลายเป็นอะไร จาก100แอมป์ก็ย่อยเหลือ10แอมป์เส้นโตสุด10แอมป์ใช่ไหม10แอมป์มีกี่เส้นสองเส้นอย่างที่บอกสองเส้น เส้นทั้งหมดรวมทั้งหมดมัน101ใช่ไหม101เหลือเท่าไหร่ อีก99เส้นอะเล็กเท่าเส้นผมได้เลย คุณนึกออกไหม ส่งกระแสใน 1,000 แอมป์เนี่ย เส้นที่เล็กมากๆเท่าเส้นผมอ่ะมี 99 เส้น ส่วนเส้นที่รับสีกระแสนะ10 แอมป์อ่ะมี 2 เส้น อ่ะพอมันเป็นแยกย่อยอย่างนี้มันกลายเป็นไง ผมก็มาทำอย่างนี้ เดี๋ยวคุณ ฟังไปก่อนถ้าไม่เข้าใจ ปกติแล้วอ่ะถ้าหน้าสัมผัสน่ะ อันนี้สมมุติเป็น side view สมมุติเป็นบาร์เหล็กใช่ไหม แล้วทิศทางการเคลื่อนที่ของรถ สมมติว่าไป ซ้ายไปขวาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทิศทางหน้าสัมผัสมันก็ควรเป็นไง มาอย่างนี้หน้าสัมผัสก็ควรจะเป็นประมาณนี้ถูกไหม เป็นเหล็กงออย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นแปรงหรืออะไรก็ได้ คือ ไอ้ตัวที่รับ10แอมป์ตัวเนี้ย มันจะใหญ่หน่อย ถูกไหมแต่อย่าลืมว่ามันมีแค่นิดเดียวแค่สองอัน สองอัน แต่ที่เหลือเนี่ยมันย่อยได้เลยพูดง่ายๆว่าอันนี้ top view นะ สมมุติว่า10อันเนี่ย ไอ้10แอมป์อ่ะ ที่เป็นไฟลบฝั่งไฟบวกเนี้ยง่ายๆเลยนะอย่างนี้ ที่ตัวรถเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเงี้ย มันจะต้องมาแตะ ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วไอ้ตรงกลาง หรือจะตรงอะไรก็แล้วแต่แต่ออกแบบง่ายๆเลย มันก็คือ หน้าสัมผัส ที่เป็นสมมุติว่าเป็นบล็อกอันนึง แล้วก็เป็นตัว รับเขี้ยวไงรับเขี้ยว ทิศทางเนี้ย ทิศทางเนี้ยเท่าไหร่99 99ร่องอ่ะก็คือร่องที่เป็นอย่างเงี้ยสมมุติว่า side view เป็น แง่งไม้ใช่ไหมแล้วก็ มีแกนที่ตัวรับอ่ะให้มันสัมผัสอ่ะ อย่างเงี้ยสมมุตินะเป็นบัสแปลงบัสอ่ะ ที่มันสัมผัสนะแล้วมันไม่จำเป็นต้องสัมผัสมากไงผมถึงได้บอกหรือไม่ก็เป็นล้อเลยก็ได้อ่ะเพราะว่าในเมื่อมันไม่จำเป็นแล้วอ่ะ สัมผัสเป็นล้อเลยก็ได้ล้ออะไรล้อ magnet ก็ได้ คือเดี๋ยวเขาออกแบบเองได้อย่างเงี้ยแต่เล็กๆอย่างเงี้ย99อัน เป็นร่อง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 อย่างเงี้ยคุณนึกออกไหมอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็มีบาร์อย่างเงี้ยแค่2อันมันจะเล็กมาก แต่ผลรวมทั้งหมดคือเท่าไหร่ 1,000 แอมป์ 1,000 แอมป์ยังไง ก็คือ <laughs> มันย่อยจากกระแสทั้งหมด สมมุติว่าถ้าส่งที่ คราวที่แล้วผมบอก 400 โวลต์ใช่ไหม 400 โวลต์ แต่ผมไปดูแล้วอย่างพวกCybertruck หรือพวกไอ ใช้มอเตอร์กำลังสูงอะไรเงี้ย เอาให้ max เลยประมาณ 1,000 โวลต์ ไอ้1,000 โวลต์เนี่ย ใช้โปรแกรมแปลง เอ้ยใช้วงจรแปลง ก็ย่อยมา ให้เป็นไอ้วงจรอย่างเงี้ย วงจรอย่างเงี้ยที่มันซ้อนกันอย่างเงี้ย ที่มีใช้ตัวร่วมอย่างเงี้ยตรงเนี้ย 100 วงจร <coughs> 100 วงจรแล้วก็จ่ายออกมา พอจ่ายออกมาผ่านทางร่วมเนี้ย คุณอย่าลืมว่า ถ้าต่ออนุกรมกันอยู่ อันนี้ผมพูดเสริมกรณีที่มีคนจะจับ trick ผม บอกว่า เอ้ย โวลต์มันก็ peak กันสิ มัน peak ต่อเมื่ออะไร อ่ะ คุณดูนะครับ ถ้ามันต่ออนุกรมกัน สมมุติว่า อันเนี้ย1,000 โวลต์ใช่ไหมแล้วมาต่อ อันเนี้ยก็อีก1,000 โวลต์ อันนี้ก็อีก1,000ถูกไหมผ่านตัวแปลงไง ตัวแปลงมาแล้วเนี่ย อันนี้รวมเท่าไหร่3,000ถูกไหม3,000 โวลต์ต่อเมื่ออะไร นี่หัวท้าย มีแค่เฉพาะหัวท้ายถูกไหม แต่พอตัวรับอ่ะมีวงจรย่อย ย่อย ย่อย แล้วก็มีส่งขั้นอย่างเงี้ย ขั้นอย่างเงี้ย ถามว่ามัน แรงดันที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ มันก็คือรับ1,000เหมือนเดิมนั่นแหละ อันนี้ก็1,000เหมือนเดิมนั่นแหละ ถูกไหม1,000เหมือนเดิมมาแหละ โอเคยัง get ไหมครับ พอรับมาอย่างเงี้ยนะหมายความว่า กระแสรวมอ่ะที่เราส่งผ่านอ่ะ1,000โวลต์ ที่1,000แอมป์ อันนี้ในอุดมคติที่เขาจะส่งให้ได้ไง ก็คือเท่าไหร่1เมกะวัตต์ ส่งได้แล้ว เอาจริงๆอ่ะแค่เนี้ยใช้วิธีการเนี้ยง่าย ๆ เนี่ย แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่ระบบอะไรที่มันซับซ้อน มันเป็นแค่ รูปแบบ pattern ที่ มาตรฐานแล้วมาทำงานด้วยอัตโนมัติของมันเอง แล้วข้อดีที่อย่างเห็นได้ชัดที่แก้เลยก็คือมันยังไงก็ไม่มี arc ครับ หน้าสัมผัสตรงเนี้ยไม่มีเลยไม่มีเลย ตรงเนี้ยมันก็จะถูกย่อยลงไป นึกออกไหม คือถ้าเอามาทำเนี่ย ใช้รูปแบบนี้ทำแล้วมันทำได้สบายเลย ก็คือคุณจะส่งเป็นระดับหมื่นแอมป์ก็ได้ คุณอย่าลืมว่ากลวิธีแบบนี้มันสามารถแก้เหมือนเราถอดสมการน่ะ ให้มันลดรูปหรือมันอะไรอย่างเงี้ยได้ ดังนั้นเราเจอส่วนนี้แล้วที่กระแสสวนกันแล้วมันหายกันเนี่ย เราก็เลยอัดมันใส่ในระบบมาได้หมด โอเคไหมคือ ที่ผม present เนี่ย มันไม่ใช่ของ สมมุตินะ คือไปทดลองแล้ว แล้วแค่ยืนยันว่าไอสิ่งที่ทดลองเนี่ย มันเอามาทำเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เป็นรูปแบบนี้แล้วมันโคตร work เลย แล้วมันยังใช้เอาไปใช้ในรูปแบบของอย่างอื่นได้อีก คุณนึกออกไหม จริงๆ รูปแบบนี้มันคือรูปแบบอะไร มันคือการขนานแบบไง ถูกไหมอันนี้คือขนานขนานขนาน แต่ที่เราไม่เคยสังเกตคือกระแสที่วนวิ่งตรงกลางตรงเนี้ย มันน้อยมาก คือถ้า ลูกมัน balance กันอ่ะแถวนี้กับแถวเนี้ย มันส่งกระแสbalance กันหมดเนี่ยด้วยความที่มันต่ออนุกรมกันอยู่เนี่ยทั้งสองฝั่งจะกี่แถวก็ได้นะ มันกระแสอ่ะมันไหลอัตราไหลเท่ากันอ่ะ ตรงเนี้ยที่เชื่อมต่อ มันแทบเป็นศูนย์เลย พอแทบเป็นศูนย์ก็ใช้เส้นเล็กได้พอใช้เส้นเล็กได้เท่ากับ มันสามารถนำกระแสได้อย่างมหาศาล แทบจะไม่จำกัด มันต่อยอดได้อีกมากเลยนะครับ ไอ้รูปแบบการต่อแบบเนี้ย ใครที่ยังไม่เคยเจอก็ลองไปต่อเล่นดูได้ แล้วในคลิปนี้ ก็น่าจะปิดแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> ผมว่าสุดแล้วเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเอามาใส่ได้เลย สร้างโครงสร้างแล้วก็เอาระบบมาเอามาครอบอันเนี้ยได้เลย แล้วก็ใช้อันเนี้ยส่งพลังงานแบบระดับสูงอะแบบกันเป็นหมื่นแอมป์แสนแอมป์ก็ได้ แล้วที่เท่าไหร่ อย่าลืมว่าโวลต์เนี้ย ถึงเราจะย่อยวงจรแล้วมาต่อนะ มันเพราะเราไม่ได้ใช้หัวท้ายไง ถ้าเป็นหัวท้ายจริงๆอ่ะโอเคการมันจะกลายเป็นไฟแรงดันสูงถูกไหมแต่เราไม่ได้ใช้อ่ะพอไม่ได้ใช้ปุ๊บ เราใช้จาก node ย่อยพอจาก node ย่อยปุ๊บจบเลย แรงดันได้เท่าเดิม มันจึงอันตรายน้อยมาก เออ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากแก้ไขไว้เท่านี้แหละ โอเคขอบคุณครับ